สวัสดีค่ะ วันนี้จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคลิปนะคะ แต่ก็ คิดว่าเอ๊ะไหนๆเราก็จะหมักดินอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะว่าพี่อ้อหมักดินเนี่ยพี่อ้อทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นการหมักโดยสูตรของพี่อ้อเองนะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวัตถุดิบอะไรนะ ดินนี้ก็เป็นดินเก่าค่ะ ที่พี่อ้อเคยปลูกพืชมาแล้วนะคะ พี่อ้อก็ได้เอาไป ตากแดดนะคะ เป็นดินเก่าที่ผสมกับ ปูนขาวนะคะ เราก็เอาไปตากแดดให้แห้งเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะ ดิน ปลูกพืชมาเป็นเวลานานนะคะ ก็อาจจะมีเชื้อโรคเชื้อราจำเป็นที่จะต้องเอาไปตากแดดก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอามาหมักดินใช้ในครั้งต่อไปนะ แล้วพี่อ้อก็มี ปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขี้วัวนะคะ แต่พี่อ้อก็ได้ใส่เข้าไปในดินนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีฝุ่นใช่ไหมคะ มันก็จะฟุ้งไง พี่อ้อก็เลยไม่อยากจะทำคลิปตอนที่เรา ใส่ปุ๋ยคอกลงไปในดินนะคะ เพราะว่ามันฝุ่นมันเยอะค่ะ มันไม่สะดวกนะคะ ในนี้นอกจากที่จะมีขี้วัวแล้วนะคะ ก็จะมีแกลบค่ะ แกลบเก่าที่เขามากับต้นไม้ที่บางทีเราไปซื้อต้นไม้เป็นกระถางมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแกลบเก่ามาด้วยนะคะ ก็จะคร่าวๆเลยนะคะ แบ่งเป็น4ส่วนนะ ก็จะเป็นดิน2ส่วนนะคะ ปุ๋ยคอกหรือว่าขี้วัวเนี่ยพี่อ้อก็จะใส่ไปอีก1ส่วนนะคะ แล้วแกลบที่มีอยู่เนี่ยก็ประมาณ1ส่วนนะคะ ก็รวมทั้งหมดเป็น4ส่วนนะ ก็ผสมลงไปในนี้นะคะ คือมีวัตถุดิบอะไรเราก็จะใส่แบบนั้นนะ แล้วสิ่งที่พี่อ้อจะเอามาเพิ่มเติมก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นพืชผักนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะ ก็จะเป็นเศษผักนะคะ ที่เราเอาไปทำอาหารแล้วเนี่ยมันก็จะมีเศษผักที่เราไม่ใช้เนี่ย ก็จะเอามาผสมดินด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักเศษอาหาร ซึ่งเป็นน้ำหมักเศษอาหารจากครัวเรือนของเรานะคะ พี่อ้อก็ได้ทำการหมักไว้แล้วนะ อันนี้ก็หมักมาเป็นเวลา2 ปีแล้วนะคะท่านผู้ชม คือหมักต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ มีเศษอาหารอะไรเราก็เติมลงไปนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น EM ค่ะ EM นะคะ ก็จะใส่ลงไปเพื่อที่จะให้เขา ย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ ก็จะช่วยกันหลายๆทางนะ เดี๋ยวเราก็มาผสมดินปลูกกันเลยนะคะ เราก็จะใส่เศษผักลงไปนะคะ หรือถ้าใครมีเศษใบไม้ ยิ่งใบก้ามปูยิ่งดีนะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วอันนี้ก็เป็น ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น EM นะคะ พี่อ้อก็จะเอา EM ราดลงไปเลยค่ะ เพื่อช่วยในการย่อยสลายแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ให้ดินนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำ ลดลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้เขาย่อยสลายได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครมีเปลือกไข่เราก็สามารถที่จะ เอาเปลือกไข่บด มาใส่ในนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะหมักไว้เป็นเวลา1เดือนนะ พี่อ้อก็จะดูที่ดินค่ะ ถ้าเผื่อเห็นเขาแห้งเราก็จะพรมน้ำนะคะ ก็สักประมาณ 2-3 วันเราก็จะพรมน้ำทีนึงนะคะ การที่เราหมักไว้เป็นเวลา1เดือนก็จะทำให้พวก วัตถุดิบต่างๆที่เราใส่ลงไปเขาเกิดการย่อยสลายนะคะ ก็สามารถที่จะ นำไปปลูกพืชได้เลยนะ แล้วเราก็จะได้ดินปลูกที่มีคุณภาพแล้วก็มีสารอาหารมีแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อพืช ปลูกพืชปลูกอะไรก็งอกงามนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ได้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ